ผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งว่าที่บริเวณสามแยกไฟแดงวัดภูเขาดินถนนพระพุทธบาทตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์มีร้านขายข้าวแกงแห่งหนึ่งมีลูกค้าแห่มาซื้อแกงถุงและนั่งรับประทานข้าวราดแกงที่ร้านกันเป็นจำนวนมากเนื่องจากมีรสชาติที่อร่อยมีแกงและอาหารอื่นๆให้เลือกรับประทานหลากหลายชนิดแถมราคาถูกกว่าร้านอื่นๆมากโดยราคาข้าวแกงราคาเพียงจานละ25 บาทส่วนแกงต้มและลาบรวมถึงผัดผักต่างๆใส่ถุงราคาเพียงถุงละ20 บาทเท่านั้นจึงเดินทางไปตรวจสอบพบร้านขายข้าวแกงดังกล่าวชื่อร้านข้าวแกงป้าตุตั้งอยู่เลขที่195ถนนพระพุทธบาทตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่ห่างจากเรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์ประมาณ 40-50 เมตรพบนางณัตยายอดยาอายุ 44 ปีเจ้าของร้านกับลูกน้องจำนวน 2-3 คนซึ่งส่วนใหญ่เป็นญาติกันกำลังชุลมุนอยู่กับการตักแกงใส่ถุงขายให้กับลูกค้าที่ทยอยกันมาซื้อแกงใส่ถุงตั้งแต่เช้าตรู่เป็นจำนวนมากโดยบางรายซื้อกลับไปรับประทานที่บ้านขณะที่บางรายซื้อไปใส่บาตรพระโดยเมนูอาหารต่างๆมีให้เลือกหลากหลายชนิดมีทั้งแกงหมูแกงไก่และแกงประเภทต่างๆรวมทั้งแกงส้มต้มยำต้มจืดต้มข่าไก่ไข่พะโล้น้ำพริกกะปิปลาทูหลนปูหลนเต้าเจี้ยวลาบคั่วและผัดผักต่างๆรวมประมาณราว30 ชนิดนางณัตยายอดยาเจ้าของร้านข้าวแกงป้าตุกล่าวว่าเดิมร้านข้าวแกงป้าตุเป็นร้านของแม่ของตนซึ่งเปิดขายมาตั้งแต่ปี 2540 แต่เปิดได้เพียง 2-3 ปีก็ต้องหยุดไปเนื่องจากการทำแกงและอาหารต่างๆค่อนข้างที่จะยุ่งยากต้องตื่นก่อนเช้าและไม่ค่อยมีคนช่วยต่อมาในปี 2544 ตนกับสามีได้ลาออกจากงานมาเปิดร้านขายข้าวแกงแทนแม่โดยตนมีคติประจำใจคือขายเอากำไรเพียงอยู่ได้ก็พออาหารบางอย่างได้กำไรมากบ้างน้อยบ้างก็ถัวๆกันไปเนื่องจากบ้านไม่ได้เช่าและไม่มีภาระหนี้สินใดๆต้องการให้ลูกค้ามีอาหารหลากหลายชนิดเลือกรับประทานโดยลูกค้าจ่ายเงินเพียง100 บาทสามารถซื้อแกงถุงกลับไปรับประทานที่บ้านได้ถึง5อย่างแต่ถ้าเป็นครอบครัวขนาดเล็กซื้ออาหาร2อย่างเช่นข้าวเปล่า1ถุงราคา10 บาทก็สามารถรับประทานได้อิ่มถึง1มื้อเนื่องจากตนเข้าใจว่าลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนที่ในวัยทำงานได้เงินค่าแรงเพียงวันละ300 บาทถ้าอาหารซึ่งเป็นปัจจัยหลักของค่าครองชีพมีราคาแพงกว่านี้คงไม่เหลืออะไรนางณัตยากล่าวต่อว่าตั้งแต่ที่ตนเปิดร้านมาได้เกือบ20 ปีเพิ่งเคยปรับราคาอาหารถุงจากราคา15 บาทมาเป็น20 บาทและข้าวราดแกงจากราคา20 บาทเป็น25 บาทเพียงครั้งเดียวและจากภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาอยู่ในขณะนี้ตนยังไม่เคยมีความคิดว่าจะปรับราคาขึ้นอีกเนื่องจากเนื้อหมูเนื้อไก่ไข่ไก่น้ำมันพืชและวัตถุดิบต่างๆที่นำมาปรุงอาหารราคา มีขึ้นมีลง ร้านอื่นเวลาวัตถุดิบขึ้นราคาก็ขึ้นราคาขายตาม แต่พอวัตถุดิบลงราคาก็ไม่เห็นที่จะลงราคาตาม ซึ่งตามความเห็นของตนคิดว่าไม่เป็นการยุติธรรมกับผู้บริโภค
เราก็เห็นผู้บริโภคเนาะคือคนทำงาน เรานั่งอะไรเงี้ยเขาก็มาซื้อถุงนึงก็ข้าวเปล่ากับหมูแดงก็30 บาท มันก็โอเคอยู่อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าอย่างเราไปซื้อบางทีโหถุงละ40 30ค่าแรงก็แค่300 <laughs> อะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยแบบหนูก็ขาย20 บาท
อืม
หลายปีแล้ว
ก็คือเห็น
แต่มันก็ถัวกันเนาะอย่างที่หนูบอกกัน
อืมอืม
คือเราก็ไม่ได้ว่าอย่าง ผัดหน่อไม้ไข่แล้วก็ใส่แต่ไข่ อะไรเงี้ย มันก็ถัวกันกับข้าวราดหมูกะเพราหมูใครอยากจะนั้นก็ ตอนนี้คนเขาก็นิยมจะทานพวกผัดผักกันเยอะ
เออ
แล้วตอนนี้ก็คือมันก็เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะเศรษฐกิจตอนนี้มันก็ เอาแน่เอานอนไม่ได้ แต่ร้านหนูนี่ก็คือนอกจากจะขายดีก็คือเสาร์อาทิตย์ ครอบครัวก็อยู่กันอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเสาร์อาทิตย์กลับขายดี
ขายดีนะเมื่อวานนี้หมด ตั้งแต่ยังไม่9 โมงหนูว่าชอบเสาร์อาทิตย์ <laughs> ที่ร้านหนูชอบตั้งนานแล้วนะไม่ได้ว่านะตั้งแต่ที่เริ่มขายมาเนี่ยหนูว่าเสาร์อาทิตย์จะถ้าเกิดวันจันทร์ถึงศุกร์นี่ก็จะคนทำงานเขาก็จะเรื่อยๆและกับเสาร์อาทิตย์เนี่ยหมดเร็ว ขายไม่เกิน 10 โมงแต่นี่แค่15 บาท แล้วก็ปรับขึ้นมา20 20นี่กว่าจะปรับได้ฮะ ตอนเศรษฐกิจตอนนั้นที่ว่าเขาที่เพิ่มมา5 บาทเนี่ยแต่ก่อนจะขาย15 15แล้วก็มา20ก็ห่างกันหลายปีอยู่
ก็ตั้งแต่ขายมาเพิ่งปรับครั้งเดียว
ใช่ใช่
อืม
ข้าวนี่ก็เหมือนกัน20 25อะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้มา30คือวัตถุดิบอะไรเงี้ยค่ะบางทีหมูมันก็ ขึ้นราคามั่งไข่ก็ขึ้นมันราคาไม่คงที่อะไรเงี้ย แต่เราก็ถัวกันนะอย่างที่หนูบอก แล้วก็โอเคไม่อยู่ได้ เราก็ไม่ได้เอาแบบ อะไรเยอะ <laughs> นี่อันนี้คือความที่ว่าเราขายมาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็มีแกงเขียวหวานโอเคอยู่ของหนูนี่คือจะผัดเปลี่ยนมีต้มยำต้มข่าไก่ แกงเขียวหวาน คือแกงอะไรเราจะเปลี่ยนเมนูทุกวัน
อ๋อเปลี่ยนเมนู
แต่อันนี้ก็คือ basic
เออ
คือ original ของเขาเลยว่า